อันนี้ก็คือรถติดมากเลยนะครับ เส้นทางรังสิตนะครับ จะไปทางนครนายก แต่ว่าคลิปผมเพิ่งจะปล่อยลงนะครับทุกคนครับ ผมบอกเลยว่าโคตรติดนะครับ ติดมากเลยครับ ข้างหน้ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมยังไม่รู้เหมือนกันครับทุกคนครับ นี่นะครับโอ้โหเมื่อกี้น่าจะรถชนตูดนะครับทุกคนครับ เมื่อกี้รถชนมานะครับ ยังอีกครับผม แต่ว่าข้างหน้ามันมีอะไรเกิดขึ้นผมยังไม่รู้นะครับ หรือว่าเขาทำทางหรือว่าเขาทำก่อสร้างนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนครับ แต่เราก็กดติดตามแล้วก็ดูไปด้วยกันนะครับทุกคนครับ นี่นะครับทางรถอยู่เมืองไทยนะครับ ต่อให้เส้นทางรถกว้างและใหญ่เท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีรถประชาชนให้วิ่งฟอเลยนะครับคนแต่ดูเส้นฝั่งขวามือเรานะครับ เรามองดีๆนะครับ รถจะโล่งครับ แต่เส้นนี้ขาเข้าไปนี่ผมบอกเลยครับ ติดมากเลยนะครับ ติดอีดีครับ โอ้โห คืออะไรติดอะไรกันขนาดนี้ครับ มันไม่ใช่เข้าในกรุงเทพครับ เส้นนี้แบบติดมากเลยครับ ผมก็เพิ่งไปนี่แหละครับ พี่เขาบอกว่าเส้นนี้เป็นเส้นทางรังสิตนะครับ ผมก็เลยอ๋อเส้นทางรังสิต แต่ว่าไปถึงตรงไหนแต่ผมยังไม่รู้นะครับ ว่ามันเข้าไปถึงรังสิตหรือยังผมก็ยังไม่แน่ใจครับ นี่แหละครับช่องฝั่งข้างทางครับรถติดหมดเลยครับทุกคนครับ โอ้โห แต่ว่าทาง ฝั่งที่ผมอยู่อ่ะมันจะไม่ได้แบบติดไฟแดงนะครับ
กิโล
มันติดอะไรสักอย่างหนึ่งครับผม ผมยังไม่แน่ใจครับ นี่แหละครับขับไปเรื่อยๆนะครับคนครับ โอ้โห ทางรถติดมากครับ มีทั้งรถยนต์นะครับ รถบรรทุกนะครับ รถเล็กรถน้อยรถใหญ่ครับ นี่ครับ เยอะมากครับ อยู่เมืองไทยนะครับ แต่เป็นมอเตอร์ไซค์นี่ก็จะซอกแซกเข้า อ่า ตรงกลางนะครับ หรือว่าเลนกลางนะครับ นี่เลยครับ อยู่เมืองไทยนะครับ รถติดหลายดีนะครับ โอ้โห มีแต่คันรถใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ แทบจะไปไม่ได้ครับทุกคน ผมบอกเลยว่าโอ้ลำบากนะครับขนาดรถติดแบบนี้ยังรู้สึกว่าลำบากนะครับ แต่อยู่บ้านผมนี่รถติดนะครับ แต่มาติดขี้ตมครับผม ผมว่าอยู่ที่บ้านผมรถ ครับติดขี้ตมนี่ลำบากกว่าเยอะนะครับ แต่อยู่เมืองไทยนี่เขาบอกเลยว่า มีหลายคนก็บอกว่ารถติดแบบนี้ลำบากครับเดินทางครับ เขาว่าเราเดินทางไปแบบนี้นี่น้ำมันมันก็เปลืองนะครับ เพราะว่ามันค่อยๆขยับค่อยๆเคลื่อนไปนะครับ โอ้โหคำว่าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ ใช้เวลานานมากครับอาคลิปนี้ก็คือผมไปเที่ยวเขาใหญ่กับพี่เขานะครับ โดยพี่เขาชวนผมไปนะครับ ผมก็เลยได้เดินทางไปกับมอเตอร์ไซค์กับพี่เขานะครับ นี่ครับ ก็เลยซิ่งกันไปนะครับ ผมบอกเลยว่า สนุกครับและทั้งตื่นเต้นครับ มาเจอรถอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมเพิ่งจะเอาลงไปนะครับ ผมมาเจออยู่เมืองไทยนี่แหละครับ บอกเลยว่ารถมันติดหลายนะครับ ติดอีดีครับ อยู่ที่บ้านผมไม่มีรถติดแบบนี้นะครับ
ถ้ามาตอนเช้านี่มันก็จะติดขนาดนี้ใช่ไหม
อันนี้ติดเป็นกิโลนะครับ โอ้โห ที่แบบว่า
ไม่แน่ใจเนอะวันเสาร์ด้วยนะ
เป็นอะไรที่มันเสียเวลามากที่เราเดินทางนะครับ
เลยเขาไปเที่ยวออกต่างจังหวัดกันเยอะ
อันนี้ก็ ผมออกมาจากแต่ที่บ้านนะครับ สิบโมงเช้านะครับ
ได้อย่างน้อยเราก็ถึงมันจะติดแต่เราก็มีเวลาไง
ผมไปถึง อ่าหรือว่าฝนจากรังสิตไปนะครับ
ใช่ครับ
ออกไปตรงนี้ก็สองชั่วโมงเต็มๆนะครับถือว่ารถติดตลอดนะครับอยู่สองชั่วโมงครับนั่งรถมอเตอร์ไซค์
ไม่ถ้ามาทางรังสิตอะจะติดอยู่แล้วพี่เนาะ
ค่อยๆซิกแซกไปนะครับเขาว่าเป็นรถยนต์ล่ะจะไม่เป็นสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงเลยหรอกครับ มันติดยาวมากเลยนะครับทุกคนครับมันไม่ได้ติดแบบสั้นๆนะครับ
ต่อให้ทางรถอยู่เมืองไทยเยอะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ก็ต้องติดอ่ะ
ผมเก็บบรรยากาศมาไม่หมดนะครับ ก็ เพราะมันอากาศร้อนมากครับ ผมก็กลัวว่าแบตกล้องมันจะเสื่อมเลยนะครับ
มีอะไรเลย
นี่แหละครับ มีรถบรรทุกคันใหญ่ๆนะครับ มีรถยนต์เล็กๆนะครับ เป็นรถเก๋งรถโตโยต้ารถยังเต็มหมดนะครับนี่ครับรถนะครับรถหรือว่ารถบรรทุกนะครับอยู่เมืองไทยนะครับ หลายสักทีเดียวเลยนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าอยู่เมืองไทยนี่
ฮะ
มันเจริญและมันก้าวหน้าเนาะหรือมันล้ำมากนะครับ
ผู้หญิงเก่งเนาะ
รถยนต์เขาเยอะมากครับเพราะว่าอยู่เมืองไทยนี่
แต่ผู้หญิงอ่ะ
เหตุงานการขายของนี่มันได้ดิบได้ดีมากเลยครับ
เขาซิกแซกเก่ง
ขนาดคนซ้อนอ้วนๆนะ
อยู่ที่บ้านผมนี่ ขายของขายของนี่แทบจะไม่ได้เลยครับขนาดแม่ค้านี่ยังเดินขายของนี่ยังเดินไปให้ลูกค้าเขาซื้อครับ
ครับใช่ครับ ออกระเบียบนะ
ผมบอกเลยหาดูยากนะครับ มีแต่อยู่ทางบ้านผมนะครับคันว่าหลายคนไปเที่ยวเวียงจันทน์อาจจะเห็นนะครับที่แบบว่า
สาวที่ไหน
แม่ค้าขายของต้องเดินหาลูกค้านะครับ แต่อยู่ที่เมืองไทยนี่แม่ค้านี่
สาวที่ไหน
ตั้งอยู่กับที่นะครับ มีแต่ลูกค้านะครับที่เดินไปหาแม่ค้านะครับ แต่อยู่ที่เมืองลาวนี่ไม่ใช่ครับ มีแต่แม่ค้าที่ แบกของไปหาลูกค้านะครับ แล้วก็เป็นรถก็เหมือนกันนะครับ อยู่ที่ประเทศไทยนี่ไม่มีนะครับแบบว่าเป็นรถแท็กซี่รถตู้นะครับ ที่แบบว่าเขาจะเดินมาหาเอาลูกค้าเพื่อไปเที่ยวไปตรงนู้นตรงนี้นะครับแบบว่าจะมีรถไปรับไปส่งนะครับ
หกกิโล
ไม่มีนะครับ แต่อยู่ที่เมืองลาวนี่เขามีรถเมล์สักคันหนึ่งมาเข้ามาอู่หรือมาจอดนะครับ
โอ้จับ
แต่ว่าผู้โดยสารรถคันนี้กำลังจะลงมานะครับ
รถหมูที่ไหนนู่น
จอดจริง
ก็เลยแบบว่ามีโชเฟอร์รถเล็กๆน้อยๆนะครับเขาจะแห่มาหิ้วกระเป๋ากระเป๋าให้
ร้อนก็ร้อน
จะพงแล้วมั้ง
อ่า คนที่กำลังลงรถนะครับ หรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ คนไทยไปเจอเห็นก็จะเจอบ่อยนะครับแบบนี้นะผมบอกเลยว่าเตือนนะครับ ห้ามไปกับเขาหรือห้ามให้เขาถือกระเป๋านะครับคำว่าเราถือกระเป๋ากับเขาก็เหมือนแบบว่าเราจะขึ้นรถกับเขานะครับ แบบนี้นะครับ หรือว่าเราก็ไม่พอใจอะไรแบบนี้ สิ่งที่ หลายคนที่ไปเที่ยวเวียงจันทน์ก็จะเจอแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าให้เดินหนีไปดีกว่านะครับเพราะเราไปเที่ยวเวียงจันทน์แล้วก็มาเจอคนที่จะถือกระเป๋าให้เราลงจากรถครับ มันจะแตกต่างกันหลายนะครับแต่มาดูทางรถอยู่เมืองไทยกันครับนี่นะครับมีแต่รถบรรทุกครับ รถน้อยรถใหญ่ครับโอ้โหรถมอเตอร์ไซค์นี่ก็มีน้อยนะครับ อยู่เมืองไทยนี่ครอบครัวนึงนี่ ใช้รถยนต์กันกี่คันนะครับ สามารถเม้นหรือบอกผมได้นะครับ ผมยังไม่รู้เหมือนกันครับ มันเยอะแท้ครับ เยอะแท้เยอะว่าครับ โอ้โหอะไรวะเต็มทางไปหมดเลยครับ นี่ครับรถบรรทุกนะครับหรือว่าเป็นรถกระบะนะครับต่างสินค้านะครับเต็มเลยนะครับนี่ครับ
ตายห่าเลยถ้าไปทางนครนายกติดอย่างนี้เนี่ยเซ็งเลยนะเนี่ย
มีแต่รถกระบะงามๆนะครับที่เขามาต่างสินค้านะครับเพื่อทำเป็นคอกหรือว่า
ใช่
ทำเป็นตู้ทึบนะครับ เพื่อเอาสินค้านี้ไปส่งครับ
เขาออกไปเที่ยวทางนี้กันเยอะ
โหอยู่เมืองไทยนะครับ
ฮะ
เขาออกไปเที่ยวทางนี้กันเยอะ
รถบรรทุกเขาก็ต่างสินค้าไม่ได้เยอะมากนะครับคำว่าเทียบเท่านี่ผมบอกเลยครับ
ทำถนนหรือว่ามีอะไรเปล่าวะ
ยังไม่เท่ากับรถกระบะคันหนึ่งเลยนะครับ ที่เขาจะบรรทุกของหรือสินค้านะครับ
มันถึงได้ติดขนาดนี้ปกติมันไม่ขนาดนี้
สิ่งที่ผมสังเกตดูนะครับ
ใช่
นี่เลยครับ
นี่มันเยอะไป
บรรทุกคันใหญ่ๆนะครับรถบรรทุก แต่ก็ต่างสินค้าน้อยนะครับ น้อยกว่ารถ กระบะทั่วไปนะครับรถกระบะนี่บางทีก็ต่างผักนะครับ สวดขึ้นบนหลังคานะครับ สวดขึ้นสูงมากเลยครับ รถมันแรงมากเลยครับรถเมืองไทยนะครับบางคนเขาก็แต่งกันครับแต่งให้มันแรงขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะ บรรทุกของครับ รถที่เมืองไทยนี่ทุกคันรถที่เขาบรรทุกของเขาจะแต่งเป็นซิ่งครับนี่ครับรถตรงข้ามเราก็เป็นรถกระบะสีเทานะครับนี่ครับเขาก็จะแต่งซิ่งๆแบบนี้นะครับมันสวยและมันมีเสน่ห์มากเลยนะครับ ที่เมืองไทยนี่ถ้ารถเขาไปเที่ยวหรือออกไปต่างจังหวัดนี่ เขาจะใช้รถอะไรครับเน้นไปออกต่างจังหวัดครับรถฟอร์จูเนอร์หรือว่ารถเก๋งครับสามารถบอกผมได้นะครับนี่นะครับมันเยอะมากเลยนะครับเต็มท้องถนนครับติดเป็นกิโลครับเหนื่อยมากเลยครับ คำว่านั่งมอเตอร์ไซค์ผมบอกครับเหงื่อแตกครับร้อนมากเลยครับแต่ว่าผมไม่ได้เปิดไมค์ผมไม่ได้พูดนะเสียงมันดังมากครับ นี่เลยครับผมเก็บบรรยากาศมาให้ทุกคนดูนะครับเส้นทางนี้เข้าไปทางรังสิตนะครับโอ้โหเจออะไรที่มัน อากาศมันก็ร้อนด้วยนะครับตอน สิบเอ็ดโมงในตอนเที่ยงครับ ผมนั่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับจะเข้าไปทางรังสิตนะครับกว่าจะพ้นรังสิตจริงๆนี่ก็ใช้เวลาอยู่สองชั่วโมงเต็มๆนะครับ โอ้โหเส้นทางดีและจริงครับถ้าเจอรถติดเขาบอกเลยครับอ่าร้อนเลยครับนี่ครับรถบรรทุกครับเจอคันใหญ่ๆนะครับคันเบิ่มๆนะครับที่บรรทุกของนะครับหรือว่า
ไปไม่ถูก
ทำเกี่ยวกับก่อสร้างหรือว่าทำถนนหนทางในเมืองไทยครับมันอะไรที่เรามาเจอนะครับหรือว่าเป็นรถบริษัทนะครับ มันเยอะมากครับแล้วก็ประชาชนเมืองไทยก็เขาใช้รถยนต์ก็เยอะมากเลยครับขนาดไปตลาดเขายังใช้รถยนต์นะครับที่เมืองไทยผมบอกเลยครับนี่นะครับคือเมืองเมืองไทยนะครับที่แบบว่า
จะบ้าตาย
รถเยอะที่สุดนะครับ รถเมืองไทยผมบอกเลยแน่นตึ๊บนะครับ
แล้วเขาเกี่ยวเขาใหญ่ที่เราไป
อยู่ที่บ้านผมก็มีรถเยอะขนาดนี้ครับ
ปาจีนน่ะจังหวัดปาจีน
บอกเลยว่าทางรถนี้
เฮ้ยเฮ้ยกระรอกกัน เห็นป่ะ
ติดมากเลยนะครับรถก็เล็กด้วยนะครับทางรถ
เฮ้ยกระรอกวิ่งว่ะ
ก็ไม่มีเลยทางรถให้เดินนะครับ โอ้โห
เฮ้ยมาไงวะ
ทางรถที่เมืองไทยนี่
กระรอก กระรอกหางขาวด้วย
ทั้งใหญ่ทั้งกว้างนะครับแต่ว่ารถยนต์ก็เยอะตามนะครับโอ้โห นี่ครับเยอะมากหลายนะครับหลายอีดีครับ ผมบอกเลยว่ามันงามครับทางรถไปบ้านเมืองเขานะครับแต่เส้นนี้ก็จะน่าจะอยู่แถวตัวเมืองรังสิตนะครับ
ว่าแล้วแม่ง
น่าจะใกล้ๆแถว เอ่อ ห้างนะครับเรียกว่าห้างรังสิตนะครับเส้นนี้นะครับก็จะใกล้ถึงห้างรังสิตนะครับถ้าตกกลางคืนเข้ามาสวยมากเลยนะครับแถวนี้ผมมานั่งรถไฟขึ้นไปลำปางรอบหนึ่งแล้วนะครับอันนี้รอบนี้ผมมากลางวันนะครับกลางวันแสกๆครับผมบอกเลยครับสวยครับบรรยากาศครับแถวนี้มีตลาดนัดตรงไหนบ้างสามารถบอกผมได้นะครับ นี่เลยครับสวยนะครับมีสะพานลอยนะครับทำสวยอย่างสวยงามนะครับเป็นซุ้มเรียกว่าเป็นซุ้มประตูนะครับ นี่เลยครับ สองข้างทางนะครับเต็มด้วยตึกนะครับแล้วก็ทางรถก็เต็มด้วยรถยนต์ประชาชนที่เขาใช้เดินทางครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์เลยนะครับรถก็เลยติดมากเลยนะครับ ผมก็จะลืมบอกกันไปนะครับเป็นวันเสาร์ที่แล้วนะครับผมไปเที่ยวนะครับ นี่เลยครับโอ้โห ผมไปเที่ยวทริปนี้มานะครับเป็นพรุ่งนี้เช้าผมก็เดินทางออกไปเวียงจันทน์ตอนครับผมเลยไม่มีเวลาจะมานั่งอัดคลิปหรือว่าจะมานั่งตัดคลิปนะครับผมเพิ่งจะเอาคลิปนี้ลงมาปล่อยนะครับผมก็ไม่ค่อยบ้างครับเพราะว่าผมก็ทำเองอะไรเองหมดเลยนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ไม่มีใครช่วยนะครับ แล้วก็ไม่มีใครบอก ไม่มีใครสอนนะครับ ผมก็ทำเองไปแบบนี้นะครับ โอ้โห ผมก็เลยแบบว่าใช้เวลาก็ ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ และคลิปมันก็เลยลงช้านะครับ ผมก็ทำหนังสือหนังสือนี่ก็ไม่ได้ว่าเก่งมากนะครับ เขียนผิดเขียนถูกบ้างครับ เพราะว่าผมอ่านเขียนไม่เป็นนะครับ ผมสามารถใช้โทรศัพท์หรือว่าพูดเอานะครับ ให้มันขึ้นมาตามที่เราพูดนะครับ แต่ผมก็ใช้ เอ ไอ มาอ่านให้นะครับ เออ มันถูกหรือยัง มันได้หรือยังนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ มีคนเขาก็บอกว่าผมเขียนผิดนะครับ อ่า ทุกคน มีคนเขาก็จะเข้าใจผมนะครับ อ่า ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆผมได้ครับ เพราะว่าผมก็ไปแจ้งอยู่ในคลิปนั้นครับว่าผม อ่า ไม่ได้อ่าน ไม่ ผมไม่ได้เรียนหรือว่าไม่ได้เขียนออกอ่านเป็นเขียนเป็นนะครับ ผมไม่ได้เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็ไม่มีความรู้เรื่องหนังสือแบบนี้นะครับ ผมบอกตรงๆเลยนะครับ แต่ว่าผมอยากทำคลิปเที่ยวหรือว่ารีวิวไทยนะครับ สิ่งที่บ้านผมไม่มีแบบนี้ ผมก็ไม่เคยเจอ แล้วก็ผมไม่เคยเห็นแบบนี้นะครับแต่พอผมไม่ได้
โอ้โหทางขึ้นก็เหมือนกันว่าวิน
เข้ามาอยู่ที่เมืองไทยนี่นะครับ ผมได้เข้ามาสัมผัสนี่นะครับ สิ่งที่ผมยังไม่เคยเจออยู่ที่บ้านครับ ผมก็มาเจอหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ที่ผมจะได้เรียนรู้ไปกับมันนะครับ นี่เลยนะครับ บอกเลยว่าอยู่ที่ประเทศไทยนี่ครับ มีที่หลายสิ่งหลายอย่างให้ผมได้ศึกษาเรียนรู้ไปนะครับ
เฮ้ยเจอคนนั้นไปโน่นแล้ว
ผมไม่ได้เคยนั่งมอเตอร์ไซค์ไปซิกแซก
เร็วเนาะ
ข้างๆรถแบบนี้เลยนะครับแต่วันนี้เป็นครั้งแรกของผมนะครับ
เร็วมากถ่ายหน่อยดิ
ที่ผมมานั่ง
ถ่ายสาวจะได้สาว
หรือว่าซ้อนท้ายรถซิกแซกไปแบบนี้กับพี่เขานะครับ
การ
ถ้าผมขับคนเดียวผมบอกเลยครับน่ากลัวมากครับ
เฮ้ยรถมันติดอะไรนักหนาเนี่ย
กลัวว่าไปเสียวเอารถเขานะครับ
ทางขึ้นยังติดอ่ะ
โอ้สีรถก็สีแดงเลยนะครับตอนข้างหน้าเราน่าจะเป็นห้างรังสิตนะครับ
ทำทางหรือเปล่า
นี่ครับใหญ่มากครับผมอยากเข้าไปเลยมากนะครับแต่วันนี้มันไม่ใช่เป็นวันของผมครับ
อยู่เมืองไทยเขาอัปเดตเส้นทางไปตลอดนะ
ผมจะไปเที่ยวเขาใหญ่นะครับเพราะนั้น น่าจะเป็นทางรถไฟด้วยนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นทางรถไฟด้วยมันไม่ใช่นะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจแบบนี้ครับ ขนาดทางรถข้างบนนะครับ เขายังสร้างเป็นหัวเป็นสะพานสูงๆครับ หรือว่าทำไม่ให้รถมันติดนะครับ มีหลายคนที่บอกผมนะครับ ที่บอกว่าเขาสร้างทางรถไฟยกสูงๆขึ้นก็ทำขึ้นเพื่อว่าอ่าแก้ปัญหาให้รถมันติดนะครับ หรือว่าไม่ให้รถมันติดนะครับ แต่ถ้าอยู่ที่เมืองไทยจำนวนคนหรือว่าจำนวนรถนะครับ มันเยอะมากนะครับ มันก็เลยติดนะครับ นี่แหละครับ อยู่ที่เมืองไทยนะครับ เขาทำอย่างดีหรือออกแบบมาอย่างดีมากครับ หรือว่าเป็นเมืองหรือว่าเป็นอนาคตนะครับนี่นะครับบ้านเมืองนะครับ
ข้าวก็หิวซะแล้ว หาย
โอ้โหสุดยอดครับเมื่อ
ยังไม่พ้นแต่รังสิตอ่ะที่ดูไปแค่
มันพัฒนามันก้าวล้ำไปไกลมากเลยนะครับ
เอาเป็นชั่วโมงแล้ว
เห็นสะพานสูงๆครับอยู่บนหัวเรานะครับหรือว่าสูง
ที่จริงนี้แบบ ชั่วโมงหนึ่งก็พ้นแล้วนะ
มันต้องเข้านครนายกแล้ว
กว่าหลังคาบ้านของน้องบ่าวอีกครับ
ใช่
โอ้โห สูงมากเลยครับ มัน มันคิดจินตนาการมันบอกไม่ถูกนะครับ
ก็
เพราะว่าอยู่ที่บ้านผมมีสะพานแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า มองดูอย่างนั้นนะครับ ต้องมองเห็นแล้วก็ดูเดียวหลังอีกครับเพราะอยู่บ้านผมมันไม่มีแบบนี้นะครับ จริงๆด้วยนะครับ ห้างตรงนี้มันคือเป็นห้างรังสิตนะครับ ตอนตอนแรกผมก็คิดว่าอ่ามันจะไม่ใช่นะครับ แต่ว่าพี่เขาบอกว่ามันเป็นห้างรังสิตนะครับ คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ผมก็จะมาปิดคลิปอยู่ตรงที่ห้างรังสิตนะครับ ไว้มีรอบหน้าหรือว่าโอกาสดีๆ ผมจะไปเที่ยวหรือว่าไปรีวิวห้างรังสิตนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่ผมมานำเสนอให้ทุกคนดูนะครับ คือว่าสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นและ ไม่เคยเจอนะครับ โอ้โห สิ่งที่อะไรที่มันสวยงามและเลิศหรูมากๆเลยนะครับ บอกว่าทางรถอยู่เมืองไทยนะครับ ใหญ่โตมากเลยนะครับ สิ่งที่ผมไม่เคยเห็นและไม่เคยเจอนะครับ โอ้โห นี่ครับ มันแตกต่างกับที่บ้านผมหลายเลย ผมก็อยากให้ประเทศลาวพัฒนาเหมือนเมืองไทยมากเลยนะครับ อยากให้มัน เอาประเทศไทยมาเป็นตัวอย่างให้ประเทศผมนะครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีทางรถงามๆมาใช้แบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าน่าจะไม่นานนะครับ ประเทศบ้านผมอาจจะมีเหมือนประเทศไทยนะครับ แต่ต่อให้ช้าหรือว่าเร็วนะครับ อาจจะช้าก็ได้บางครั้งนะครับ บางครั้งก็เร็วนะครับ แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ขนาดตัวเมืองเวียงจันทน์ผมเพิ่งกลับออกไปนะครับ ก็ยังดูแบบโทรมๆยังดูแบบเหมือนเดิมมากเลยนะครับ
เสียเวลาเป็นชั่วโมงเลย
ไม่ค่อยมีอะไรจะเปลี่ยนแปลงนะครับ
ไอ้เจ็บ
ธรรมดา
ขนาดเป็นทางรถอยู่ที่บ้านผมนะครับ มันเป็นทางดินแดงนะครับ แต่ว่าผมมาเห็นทางรถอยู่ที่ประเทศไทยนี่นะครับ เป็นทางข้ามหรือว่าผ่านทุ่งนานะ มีหลายคนบอกผมว่าเส้นทางนี้มันไม่ใช่เส้นทางไปนา
ผมอยากจะเบนหัวเลย
เส้นทางเขาตัดผ่านทุ่งนาเฉยๆนะครับ โอ้โห ผมบอกเลยทางรถมันสวยนะครับ มันดีนะครับ แล้วก็ทางรถอยู่ทางประเทศไทยนะครับ มันไม่มีหินแห่หรือว่าไม่มีอะไรนะครับ มันดูเรียบง่ายมากเลยนะครับ มันไม่เหมือนอยู่ทางบ้านผมนะครับ อยู่ทางบ้านผมนี้คำมันเป็นทางยางขึ้นก็จริงนะครับ แล้วก็มีหินแห่เต็มไปหมดเลยนะครับ ข้างทางครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นอะไรเขาไม่ปัดเอาออกไปนะครับ
ไอ้เหี้ยติดทางที่เราไปด้วยดิ
หรือเขาไม่เก็บเอาออกไป
เฮ้ย
คำว่าเราขับมอเตอร์ไซค์ไปนะครับ ออกไปข้างทางนะครับ ลื่นล้มได้เลยนะครับ นี่แหละครับทางรถที่เมืองไทยนะครับ
โอ้โห
ขนาดเป็นขอบข้างทางนะครับ ยังไม่มีหินเลยนะครับ โอ้โห มันดูเลยมันสวยมากครับ แต่ว่าให้ขับมอเตอร์ไซค์นี่ผมบอกเลยว่าผมต้องขับเก่งด้วยว่าต้องชำนาญนะครับซิกแซกแบบนี้นะครับ
เหนื่อยใจเลยเฮีย
ผมเห็นแล้วผมยังอยากความนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทุกคนครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องบ่าวด้วยนะครับ ผมก็มานั่งพากย์เสียงหรือว่าอัดคลิปแบบนี้นะครับ เพราะว่าคลิปคำว่าผมคุยไปด้วยมันจะไม่ได้ยินนะครับ เพราะเสียงมันดังมากเลยครับทุกคนครับ มันก็เลยแบบไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับแต่ให้ผมมาคุยแบบนี้ก็รู้สึกแบบมันไม่สนุกนะครับ
ใช่แล้วงานนี้ หายแล้ว
ผมก็ขอโทษขออภัยด้วย
เนี่ยทางที่เราไปเนี่ย
ทุกคนครับ บ๊ายบายนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ